เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 16 ตุลาคม วันนี้มาเริ่มกันที่รายงานเรื่องของโทมัส ทูเคิลกันก่อน ซึ่งบอกได้แค่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้น จะคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องกุนซือก็ต้องคิดไวทำไวเท่านั้นแล้วละครับ เกี่ยวกับอนาคตของเอริค เทนฮากเมื่อจากรายงานล่าสุดที่เข้ามาจากทาง Sky Sports สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้โทมัส ทูเคิลเริ่มมีความสนใจในการเข้ารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติอังกฤษแบบเต็มตัวแล้ว หลังการเจรจากับทาง FA นะมีความคืบหน้าไปมาก ด้วยที่ทาง FA ก็ทราบดีด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำงานเรื่องนี้อย่างไวที่สุด เนื่องจากว่าพวกเขารู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังให้ความสนใจกุนซือวัย 51 ปีรายนี้อย่างมากเช่นกันนอกจากนี้ครับตัวของทูเคิลก็เป็นกุนซือที่มีโปรไฟล์ตรงตามที่ FA ต้องการก็คือเป็นกุนซือระดับโลกที่ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วรวมถึงเคยทำงานในอังกฤษมาก่อน และก็ผ่านการร่วมงานกับแข้งอังกฤษมาแล้วบ้างครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าโทมัส ทูเคิลเคยคุมทีมเชลซีเมื่อช่วง 3 ปีก่อนนั่นเอง ดังนั้นกับสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นจะพลาดที่ตัวทูเคิลซ้ำรอยในเคสของอันโตนิโอคอนเต้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับอัปเดตเรื่องของเอริค เทนฮากจากทางฟลาบิซิโอ โรมาโนกับสถานการณ์ล่าสุดของกุนซือชาวดัชในทัพปีศาจแดงของเราโดยโรมาโน่นะครับก็ได้ยืนยันผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวในช่วงค่ำวานนี้ว่าเอริค เทนฮากไม่ได้ใกล้เคียงจะถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ออกด้วยซ้ำในช่วงที่ผ่านมาครับถึงแม้ผลงานช่วงที่ผ่านมาจะไม่ดีนัก นอกจากนี้ตัวของเทนฮากก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากฝ่ายบริหารของทีมด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในวาระการประชุมของทีมนั้นสโมสรก็มีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้อยู่เช่นกัน แต่ณเวลานี้ครับก็เป็นที่ชัดเจนว่าเอริค เทนฮากจะยังได้คุมทีมต่อตามโปรเจกต์ที่เขาวางไว้อย่างแน่นอนครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับข่าวลือเรื่องการเสริมแบ็กซ้ายของทีมกันหน่อย หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังประสบปัญหาในตำแหน่งนี้มาตลอดแถมอัปเดตล่าสุดเกมกับเบรนท์ฟอร์ดทั้งลุค ชอและก็ไทเรล มาลาเซียก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ทั้งนี้ครับกับรายงานจากทางฟลอเรน เพลเทนเบิร์กในข่าวของสกายเยอรมัน ก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ในการเซ็นสัญญากับอัลฟองโซ เดวิสแบ็กซ้ายวัย23 ปีของทีมเสือใต้บาเยิร์นมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังตัวนักเตะในกำลังจะหมดสัญญากับทีมเสือใต้แล้ว และไม่น่าจะมีการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วยที่ตอนนี้ครับนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร และทีมเต็งก็แน่นอนว่าเป็นเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากสเปน ที่เป็นสโมสรที่มีโอกาสที่ตัวนักเตะไปร่วมทีมมากที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นก็จะไม่ยอมยกธงขาวยอมแพ้ง่ายๆกับดีลนี้ เพราะมองว่าเป็นเป้าหมายสำคัญ และถึงแม้สโมสรจะรู้ดีว่าโอกาสไม่มากนัก แต่จะทำอย่างเต็มที่ครับเพื่อแย่งชิงตัวแบ็กซ้ายตัวเก่งรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ เรามาต่อกันที่เรื่องปัญหาการบาดเจ็บของทีมกันหน่อยนะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของปีที่แล้วที่แมนยูไนเต็ดเราเนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานไปถึง75 เคสด้วยล่าสุดครับทางข้อมูลจากดัชนีอาการบาดเจ็บของนักเตะในยุโรปที่รวบรวมโดยโฮเดนบริษัทที่ปรึกษาประกันภัยระดับโลกก็ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องสูญเสียเงินเพราะอาการบาดเจ็บไปถึง 39.81 ล้านปอนด์ทำให้ตัวเลขดังกล่าวครับกลายเป็นสถิติใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกทันทีที่ต้องมาเสียเงินจากอาการบาดเจ็บของนักเตะตลอดทั้งปีขนาดนี้และกับตัวเลขดังกล่าวนะครับก็เป็นการคำนวณจากการนำค่าเหนื่อยพื้นฐานรายวันของนักเตะที่บาดเจ็บมาคูณกับจำนวนวันที่พวกเขาลงสนามไม่ได้เพราะอาการบาดเจ็บนั่นเองครับในส่วนทีมอันดับ 2 ก็จะเป็นของเชลซีที่หมดเงินไป 30.22 ล้านปอนด์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์ครับตามที่อันดับ 3 หมดเงินกับนักเตะบาดเจ็บไปทั้งสิ้น 27 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับความเห็นของเปาโล ดิคานิโออดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเขาได้ออกโรงนะให้ยูเวนตุสลองติดต่อขอยืมตัวโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าตัวใหม่ของทีมปีศาจแดงเรามาร่วมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมที่จะถึงเนื่องจากเขามองว่าเซิร์กซี่ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดก็ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาช่วยทีมได้เลยซึ่งต่างจากตอนที่เขาอยู่กับโบโลญญาเมื่อปีก่อนเป็นอย่างมากโดยที่เขาก็มองว่าน่าอาจจะเป็นเพราะความต่างของลีกเนื่องจากที่อังกฤษเล่นกันเร็วแถมกรรมการก็ไม่ได้เป่าฟาวล์ง่ายๆเหมือนอิตาลีด้วยและก็มักจะปล่อยให้เกมมันไหลไปเรื่อยๆมากกว่าซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่สไตล์ของเซิร์กซี่ครับจนทำให้เจ้าตัวยังปรับตัวไม่ได้เสียทีด้วยกับเรื่องนี้ครับเปาโล ดิคานิโอก็ได้แสดงความเห็นผ่านทางตุ๊ตโตสปอร์ตว่าหากเป็นผมผมคงจะยืมตัวโจชัวเซิร์กซี่มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาตัดสินใจเสริมทัพแบบบ้าระห่ำมาหลายปีแล้วแต่ทว่าก็ไม่มีคนไหนที่ได้ผลเลยกับพวกเขาแม้แต่โจชัวเซิร์กซี่ที่ทำได้ดีในอิตาลีแต่ก็ดูช้าเกินไปสำหรับการเล่นในพรีเมียร์ลีก บางทีในอีกไม่กี่เกมข้างหน้าเขาอาจจะพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าผมคิดผิดด้วยการทำประตูและก็เล่นได้ดีมากกว่าเดิมแต่ในอังกฤษพวกเขาโจมตีคุณทันทีและก็เป่าฟาวล์น้อยลง 30% กว่าอิตาลีด้วยซ้ำจากประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมากับโจชัวเซิร์กซี่นั้นเราได้เห็นผลงานของเขามาแล้วเมื่อปีก่อนกับโบโลญญาและในท้ายที่สุดท่ามกลางความสับสนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางทีพวกเขาอาจจะปล่อยยืมตัวเซิร์กซี่ออกมาก็ได้นะพวกเขามีรัสมุสฮอยลุนอยู่แล้วและก็ยังมีมาคัสแรดฟอร์ดที่สามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เขาน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์สำหรับยูเวนตุสเลยล่ะเพราะว่าจะทำให้ติอาโกมอตตามีกองหน้าที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากดูซานวลาโฮวิชผมเข้าใจดีว่าเซิร์กซี่ไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูและก็ไม่ใช่คนที่จะยิงได้ 25 ประตูต่อซีซั่นด้วยแต่เขาช่วยให้คนอื่นๆรอบตัวของเขาเน่ะเล่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะ เรามากันที่ความเห็นของไทรอนมาเชลนักข่าวของ Manchester Evening News นะครับที่เขาได้ออกมาวิเคราะห์อนาคตของเอริค เทนฮากรวมถึง Manchester United ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งเขาก็มองว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติรอบนี้เป็นต้นไปครับมันก็มีแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้นก็คือเอริค เทนฮากต้องพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าไปอยู่ในกลุ่มลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าให้ได้ ก่อนที่ตลาดรอบมกราคมจะมาถึง หรือนั่นก็หมายความว่าอีก 12 เกมจากนี้ก่อนถึงช่วงสิ้นปีครับที่เอริค เทนฮากต้องพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด ไม่อย่างนั้นอนาคตของเขาก็อาจจะไม่รอด และสโมสรก็น่าจะใช้เวลาช่วงนั้นในการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือด้วย เพราะยังสามารถเติมนักเตะบางคนเข้ามาให้กับกุนซือคนใหม่ได้กับตลาดหน้าหนาวด้วยครับ ซึ่งกับเรื่องนี้ไทโรนมาเชลก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า อย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก พวกเขาลงเล่นไปแล้ว 7 เกม และจากนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นปี พวกเขาจะมีเวลาอีก 12 เกมในการเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด แต่ได้ว่า 12 เกมนั้นเส้นทางมันก็ไม่ง่ายนัก เพราะว่ามีทั้งเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลอยู่ในนั้นด้วย และพวกเขาก็ต้องพลาดน้อยที่สุด ต้องเริ่มทำอันดับให้ขยับเข้าใกล้พื้นที่โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีก หากว่าสุดท้ายพวกเขาทำไม่ได้ ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมภายในเดือนมกราคม เราเห็นได้ว่าเอริค เทนฮากรอดพ้นจากการโดนไล่ออกได้แบบเหลือเชื่อจากการประชุมของบอร์ดที่ผ่านมา แต่เขาก็ยังคงตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมหาศาลในเวลานี้อยู่ดี และมันก็คงจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจไม่น้อยที่เขาจะอยู่รอดไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้ เมื่อดูจากผลงานของทีมจนถึงตอนนี้น่ะ แต่หากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นปี 2025 ด้วยกุนซือคนใหม่ พวกเขาก็จะมีงานหนักเช่นกันคือการเร่งสร้างผลงานให้จบอันดับที่ดีที่สุด และผมก็เชื่อว่าการเข้ามาของกุนซือคนใหม่ ทีมงานบริหารทั้งแดนแอชเวิร์ธ เจสันวิลค็อกซ์ และก็คริสโตเฟอร์วีเวล ก็จำเป็นต้องพิจารณาการเสริมทัพอีกครั้งให้กับคนที่จะเข้ามาแทนเอริค เทนฮากด้วย และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบเช้าประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ